วันนี้ลมแรงฝนตกหนัก แต่ทำไมท้องฟ้าถึงไม่มีเมฆ กลับกลายเป็นท้องฟ้าเปิดโล่งมีแดดเปรี้ยงๆแต่ฝนยังกระหน่ำลมกันโชกแรง มันเป็นเรื่องอะไรที่แปลกมาก วันนี้อุ๊ชิตับ จะมา พาท่านผู้ชมมา เรียนรู้ ศึกษา เครื่องรางของขลัง พระโคธนู ของหลวงพ่อพุฒ วัดกลางบางพระจังหวัดนครปฐม ปลุกเสกจากเนื้อครั่งกิ่งพุทรา ปิดทองรอบตัว สายวิชาหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง พระโคธนู คนโบราณ มีความเชื่อว่า มีไว้ในบ้าน ปกป้องภูตผีปีศาจ ภยันอันตรายคุณไสย ปกป้องครอบครัวปกป้องทรัพย์สิน ปกป้อง ดินแดนที่เจ้าของสถิตอยู่ วันนี้อุ๊ชิตับ Channel เลยนำพาพ่อแม่พี่น้องมาดูวิธีการบูชาพระโค การบูชาพระโค ในแต่ละเกจิอาจจะไม่เหมือนกัน ทุกอย่างไปวันนี้ผมขอยกตัวอย่างการบูชา พระโคธนูหลวงพ่อพุฒ วัดกลางบางพระ การบูชาพระโคธนูควรตั้งชื่อให้พระโค ชื่อนั้นควรแสดงถึงความเข้มแข็งกล้าหาญ ก่อนนำพระโคเข้าบ้านควรเคารพต่อสถานที่ โดยการจัดธูป9 ดอก บอกเจ้าที่เจ้าทาง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน และจุดธูป1 ดอกบอกผีบ้านผีเรือนขอนำพระโคธนูเข้าบ้าน ควรตั้งพระโคธนูต่ำกว่าพระ และหันหน้าพระโคธนู ออกทางประตูบ้าน จุดธูปบอกเล่าพระโค ควรบอกให้พระโคทราบถึงสมาชิกต่างๆในครอบครัวว่า มีใครบ้างอะไรบ้าง บริเวณเขตบ้านวัตถุประสงค์ที่ต้องการให้พระโคคุ้มครอง สิ่งที่ต้องบูชาพระโคคือหญ้าสดและน้ำสะอาด ตั้งในที่บูชาพระโค ควรเปลี่ยนน้ำและหญ้า เมื่อหญ้านั้นเริ่มมีสีเหลือง ก่อนออกจากบ้านควรบอกให้พระโครับรู้ ให้ช่วยดูแล สวดบูชาพระโค ตามบทสวดบูชาวันละสามจบ ส่วนคาถาพระโค ตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดคำว่า สาทาเว ทายะ สะตะทะสายะ ทาสาสา ทีกุกุ ทีสาสา กุตุกุ พุตะภูโค สวาหะ ชัยมังคลานิ นี่เป็นคาถาบูชาพระโคธนูของหลวงพ่อพุฒวัดกลางบางพระ ส่วนท่านใดสนใจก็ลองฝากข้อความมาทางใต้คลิป วันนี้อุ๊ชิตับ Channel ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อน เดี๋ยวมีอะไรดีๆ จะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน สวัสดีครับ